เอาไข่เป็ดหรือไข่นกกระทา
ไข่เด็กอะ42ไข่ใหญ่
45หรือ48ดี
ฮัลโหล เอาไข่10 ใบ
10 ใบ ไม่ต้องให้เขาถือใส่ถุง เอามามาม่ามันอร่อยไหมไอ้โกในรายการโกโกริโกเกมเกยอะที่มันเลี้ยงไข่นกกระทาในห้องอะไข่อร่อยเหรอ
ไข่มันสดๆ
ไอ้นกกระทานะ แต่มันเป็นญี่ปุ่นนะ อันนี้มันไทยแลนด์
เด็กๆนี่นะ
หยิบอะไร ซอสฝาเขียวตาภูเขาทองนะ มาเลย อันนี้เป็นซอสโทษครับ ฝาเขียวตาภูเขาทองนะ28 บาท ให้เขาเดินนำไป เขาเป็นผู้นำ
หอมอร่อยหอมอร่อยจ้า
เขาเรียกปลาร้านัว ปลาร้านัว หรือนัวปลาร้าไม่รู้ เรามีกล้วยแล้วเรามีไข่เป็ดแล้วเรามีซอสภูเขาทอง28 บาทที่เขา ซอสภูเขาทองขวดเล็กขวดละ28 บาทที่เขาเป็นสปอนเซอร์แล้ว นี่ทำไมเริ่มเหนื่อยวะ ล้าล้าอุ้ยสะดุดละ เริ่มล้าล้า
เจ๊อันนี้10 ใบ40 บาทอันนี้10 ใบเท่าไหร่45
ไม่แต่ว่า
เอาอีกไหม
อ่ะก็ได้อ่ะไม่ไก่หรือเป็ด
ใส่รูหมดป่ะ
ได้ครับใส่หมดครับ ไม่หมดก็ใส่ถุงทิ้งไว้ อ้าวไม่ได้ ไม่เอาเนอะ ไม่เอา ยังไม่ถูกใจ ไม่ใช่เขากลัวไข่ไม่สดเขาเลยไม่ซื้อเยอะหรือว่า เขาไม่กล้าซื้อเยอะเพราะไข่มันไม่สด
แต่ว่ากะทิเน่ก็กาว่าแต่ก็เนี้ยก่อนแล้วก็เรา เอาเสื้อยองค่ะศิลาค่ะ
ครับ เขาเดินจะทั่วตลาดแล้ว
มาดังปัด ปัดปัดเอากาละก็มีการทะเลกันหน้าของปัดตาปัด
The thing that I want to say for Khlong Toei Market is there's a lot of food, veg, or a lot of stuff that you can use in a daily life. Yes, sorry. But sometimes you need to know something that's really important. Shopping, using a lot money. <laughs> Money. Just อยู่ไหนอ่ะ
หรอไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้ วันจะเรียกไปอะไรนะ
ไปไหน
คนนั้นอ่ะเป็นหลุยเหรอซอย3เหรอ
อาเซนหลุยซอย3นะ โอเค โอเค
อย่าตังก่อน
Yeah. เมื่อยว่ะ สนใจอะไร ชมพู่อ่ะเฮ้ย40แพงปะเอาดิ ชมพู่นะ ภาษาอังกฤษคือ ไม่รู้อ่ะ คนน่าสวย ชมพู่โลหนึ่ง
ไอ้คนชมพู่ที่เราไปซื้อที่นั่นน่ะแต่มันเน่าหมดเลย
แล้วโบเบ้อะที่โบเบ้อะ
โบเบ้อะ
เราลืมใส่ตู้เย็นมาเอาแล้วสับปะรดที่ซื้อมาได้ปะ
สับปะรดไอ้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ปั่น
อือฮึเราซื้อไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดิบแล้วมันจะเอาไม่ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเน่าใช่ถึงเวลา go home.
ที่ไหน
This is snack from Thailand. Snack yeah.
เอาข้าวหอมมาเป็นข้าวเหนียวเหรอหรือว่าข้าวเหนียวมาเป็นข้าวหอม
อันนี้หอมมะลิหมีไทย อุ้ยอันนี้ขาว
ตายแน่ๆเลย
อันนี้ข้าวขาวเลย
ต้องกลบไปก่อน
ข้าวขาวถึงไหนแล้ววะ อันนี้จะเป็น this one is a stuff no sell หรอ <laughs> I love it. <laughs> Love it. โอ้ยแตงโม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 จี๊ด That's a lot of แตงโมจี๊ดแตงโมแตงโมแตงโมโทษนะ
ไข่นะครับ
แตงโมแตงโม
มันบ่ายสดๆเลยจ้า
จ้ะจ้ะก่อนไปก็